ในคลิปวิดีโอนี้ครับในที่สุดผมก็ปลดล็อกเขาได้สักทีครับ กับ Lifeguard Speakerman ระดับ Legendary ประเภท splash ครับผม damage เริ่มต้น 200 ครับ up max 4,000 ครับผมรัศมีการระเบิดอยู่ที่ 5 up max 8 ครับรัศมีการโจมตี 20 up max 45 cooldown 0.2 วิ up max ก็ 0.2 วิ และมี DPS อยู่ที่ 1,000 up max 20,000 นะครับผม เพื่อนๆ status เนี่ยดูธรรมดามาก แต่ดูจำนวนการออกนิดหนึ่งนะครับผม 125 ตัวนะครับ บอกเลยว่าใน Summer Event นี้เป็นการเก็บ XP ที่ยากมากๆนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายคนเขาบ่นกันอยู่นะ ผมก็เอ้ย มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เก็บเลยนะครับเพื่อนๆ ไอ้ที่ปลดล็อกได้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ไปซื้อมาครับผม ฟาร์ม gem แล้วก็ไปหาซื้อเอาใน Trading Plaza นะครับ ผมก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมเขาถึงแบบไม่ค่อยมีขายกัน unit ใน season event เนี่ยเพื่อนๆ ปรากฏว่า damage แล้วก็ status ที่เราเห็นกันนั้น มันเร้าใจซะเหลือเกินนะครับผม มันไม่เร้าหรือเหมือนกับตัวอื่นๆนะถ้าให้พูดตามตรงเลยตัวสุ่มฟรียังดีกว่ามั้งนะ ในส่วนของ status นะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปครับผมอย่าตัดสินหนังสือแค่หน้าปก ถ้าหากยังไม่ได้อ่านเนื้อหานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของ Lifeguard Speakerman กันภายใน map ครับ แล้วก็ระบบ clan กำลังจะมาแล้วนะครับผมเพื่อนๆต่อจากอัปเดตนี้เลยนะครับ คนที่ไม่มี clan ใช้ขลุ่ยแทนก็ได้ไม่ใช่คนละอันนะครับผมมุกนี้เล่นไปแล้วนะครับ เรามากันที่ Toilet City Nightmare นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เราจะมารีวิวไปพร้อมๆกันกับ Volleyball Speakerman ที่เป็นระดับ Epic นะครับผมไหนๆเราก็จะรีวิว unit ใน Event Pass แล้วก็รีวิวไปพร้อมๆกันเลยก็แล้วกัน ส่วน tier สุดท้าย 60 หาซื้อไม่มีเลยนะครับ จะให้เก็บเองก็ไม่ไหวครับผม เหนื่อย ไม่รู้ว่าคุ้มค่าเหนื่อยหรือเปล่าครับ เห็น status แล้วท้อเลย โอเค ผมอัปเกรดตัวฟาร์มเงิน max หมดแล้วครับผมทีนี้เรามาดูความสามารถของ Lifeguard Speakerman กันบ้างครับ ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 800 นะครับผมจะวางเขาไว้บริเวณตรงนี้นะอุ้ย character ดูดี เห็นแค่นี้รู้เลยว่า unit ตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับผมมีแสงสีฟ้าด้วย เพื่อนๆดูดิเฮ้ยเท่อะ character ก็เท่นะครับผมขอขายตัวนี้ทิ้งแป๊บ Clock Spider ไม่ได้ใช้แล้วเราใช้แค่นี้พอนะครับผม และนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีนะครับ จะได้เห็นแอนิเมชันการโจมตีไหมเนี่ย พี่กีนหยุดยิงก่อนได้ไหมโอเคได้เห็นแล้วนะครับ เงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล1ไปเลเวล2 4,200 นะครับผมเลเวล1ก็ splash เลยเหรอ ว้าว เจ๋งมากอะเพื่อนๆเลเวล1เขาก็ splash เลยนะครับผม2ฮิต กัน stun ได้ด้วย1ฮิตเมื่อสักครู่นี้นะครับผม งั้นเราอัปเกรดเลยนะเป็นเลเวล2นะครับ พอผมอัปเกรดไปเลเวล2ปั๊บเขาก็จะมีปืนฉีดน้ำคู่แบบนี้นะครับผม แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บันไดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ รู้แต่ว่าเป็นที่นั่งสูงๆ โอ้ เพื่อนๆเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ อัปเกรดเป็นเลเวล2แล้วกัน stun ได้แบบรัวๆเลยนะครับ จากเลเวล2ไปเลเวล3ใช้เงินในการอัปเกรด 8,000 นะครับผมกดอัปเกรดเป็นเลเวล3มานี่ปืนฉีดน้ำก็เปลี่ยนนะครับผม โอ้โหอย่างเท่อะเพื่อนๆดูครับปืนฉีดน้ำราคา10 บาทตอนนี้อัปเกรดเป็น300แล้วนะครับผมข้างขวาเนี่ยเห็นไหม <laughs> ข้างซ้ายยังเป็น10 บาทอยู่10 บาทหรือ5 บาทไม่รู้แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือจะหลุดแล้วนะครับผมกันได้ไหมเนี่ย ไหวใช่ไหม อ๋อถ้าอยู่วงนอกไม่ splash เหรอ splash แต่วงในนะครับผมก็คือตรงเนี้ยบริเวณวงด้านในเล็กๆตรงนี้นะครับผมที่จะ splash จากเลเวล3ไปเลเวล4ใช้เงินในการอัปเกรด 9,000 นะครับกดอัปเกรดไปเลเวล4มาเขาจะ max อยู่ที่เลเวล4นะครับผม character ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเส้น splash เนี่ย เล็กไปนิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆเส้นรัศมีการโจมตีภายในคือ splash จริงด้วยนะครับผมแต่ว่ามีเงื่อนไขนะ Explosion Radius นะ8คือมันน้อยมากนะครับเพื่อนๆถ้าสังเกตจากการยิงของเขานะครับคือถ้าเขาหันหน้าไปทางไหนยิงตรงไหนอะตรงนั้นมันจะ splash นะครับอันนี้คือวิธีจำง่ายๆในส่วนของ Explosion Radius 8 นี่เลยเพื่อนๆแต่ว่าถ้าแบบมี toilet อยู่ด้านหลังแล้วเขายิงด้านหน้าตรงเนี้ยแม้จะอยู่ในวงนะตรงนี้ก็จะไม่โดน splash นะครับผมอันนี้คือเป็นจะบอกว่าเป็นจุดบอดของ unit ตัวนี้หรือว่าผู้พัฒนาเขายังสร้างไม่เสร็จหรือยังไง <laughs> ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าโดยภาพรวม unit ตัวนี้เท่มากนะครับความเท่เต็ม 10 ความสามารถ 2 พอไม่ใช่ความสามารถก็ใช้งานได้ดีครับผมเนี่ยดูความสามารถในการป้องกัน stun ครับผมโอ้โห รัวยิงแบบนี้หลับเลยครับจะเหลือหรือแต่เท่าที่ผมลองดูนะเพื่อนๆน่าจะกันได้ประมาณ6ฮิตและหลับในฮิตที่7นะครับผมประมาณ6อ่ะถ้าดูไม่ผิดนะ CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเรามาดูนักตบระดับตำนานอย่างไมเคิลจอร์แดนกันบ้างครับผมไม่ใช่อันนั้นนักบาสนะครับผมเจ้านี่ก็คือวอลเลย์บอล Speakerman ครับใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 500 นะครับผมโอ้โห character เพื่อนๆ unit ระดับ epic ที่มีแสงเรืองรองมีที่ไหนครับผม มีที่นี่ที่เดียวครับและดูแอนิเมชันการโจมตีอย่างเท่อะเป็นการโยนลูกวอลเลย์บอลไปใส่ศัตรูนะครับผมเจ๋งมาก แต่บางทีความเจ๋งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ถูกลดความสามารถไปก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่าผู้พัฒนาเขาจะต้องเอาเวลามาทำตรงนี้หมดไงในส่วนของแอนิเมชัน character นะครับในเรื่องของความสามารถก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผมลองมาดูตอนอัปเกรดกันบ้างครับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล1ไปเลเวล2 1,500 ครับผมกดอัปเกรดไปเลเวล2มาพอผมอัปเกรดไปเลเวล2เนี่ยเขาก็จะมีผ้าโพกหัวด้านบนตรงนี้นะครับผมแล้วสีนี่คือ <laughs> สีจีวรพระ เป็นสีเหลืองแบบอมส้มแบบเนี้ยทุกคนจากเลเวล2ไปเลเวล3นะครับผม 2,000 ครับ กดอัปเกรดไปเลเวล3มาจะมีปลอกแขนเพิ่มเข้ามานะ จากเลเวล3ไปเลเวล4ใช้เงิน 2,500 และเขาจะ max อยู่ที่เลเวล4นะครับผมมีอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะ พออัปเกรดไปเลเวล4แล้วตรงเนี้ย อ๋อ เป็นเน็ตโอเค ผมคิดว่าแต่ bug เพื่อนๆ เป็นเน็ตวอลเลย์บอลอยู่ที่ด้านหลังของเขาแบบนี้เลยนะครับผมบริเวณหลังคอครับ damage 12,000 รัศมีการโจมตี 25 cooldown 1 วิ ในส่วนของ damage ถือว่าใช้ได้ดีครับ แต่ว่ารัศมีการโจมตีกับ cooldown น้อยไปหน่อยนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมวาง unit อัปเกรด max หมดแล้วนะครับผม Lifeguard ครับ 15/15 ครับเพื่อนๆ จริงๆ ไม่ใช่แค่ Lifeguard หรอก มีติดมาอีกหนึ่งนะครับผมเจ้าวอลเลย์บอล Speakerman ห้อยหน้าไว้ตรงนี้ 1 ตัวก็แล้วกัน เฮ้ย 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 อู้ เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่านี่คือพลังของวอลเลย์บอล Speakerman ที่ตื่นแล้วนะครับ ป้องกัน stun ได้แบบ 100% หรือเปล่า เอ๊ะ อาการมันเป็นยังไงเนี่ย เพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ยังหลับอยู่เลยนะครับ เฮ้ย หรือว่า ถ้าเราอัปเกรดเขา max แล้วเขาจะไม่โดน stun คือเขาโดนแหละ แต่ว่ามันตื่นเร็วมากอะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย มันขึ้นหลับอยู่แป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วเขาก็ลุกขึ้นมา โอ้โห ผมว่านี่น่าจะเป็นพลังวิเศษของเขาอย่างแน่นอนครับผม passive ติดตัวที่สุดยอดมากนะครับ ใช่ไหม หรือว่า Lifeguard เขาล้าง stun ได้วะ ผมไม่แน่ใจอ่ะเพื่อนๆ อันนี้เราต้องช่วยกันสังเกต แต่ว่าวงในเนี่ยมันคือ Explosion Radius นะครับผมรัศมีการระเบิดนะ unit ตัวนี้ค่อนข้างงงนะครับผมทั้งคู่เลย แต่ยังไงก็ตามครับ นี่คือสุดยอด unit ที่เท่มากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผม เอาจบเกมแล้วว่ะ เร็วมากเพื่อนๆ ไม่ได้เท่แค่หนึ่งหรอกเท่2เลยนะครับ ทั้ง Lifeguard แล้วก็เจ้าวอลเลย์บอลนะครับผม และทั้งหมดนี้คือรีวิว unit สุดโหดในโหมด Summer Event ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ Lifeguard Speakerman กับวอลเลย์บอล Speakerman ครับผมโหดทั้งคู่เลยนะ เหมือนที่ผมบอกเมื่อตอนต้นคลิปครับว่าอย่าตัดสินหนังสือแค่หน้าปกครับผม status ของพวกเขาทั้งคู่เนี่ยน้อยก็จริงครับ แต่พอไปใช้งานจริงเป็นไงล่ะ ว้าว สุดๆอะงงกันไปเป็นแถบครับ คน cast เองก็งงเองเหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะช่วงท้ายที่ความสามารถในการป้องกัน stun ของเจ้าวอลเลย์บอล Speakerman เนี่ยอันเนี้ยบอกเลยว่าประทับใจมากนะครับผมเป็นแค่ระดับ epic ไม่รู้ว่าเป็นความสามารถของเขาหรือว่าเป็น skill ติดตัวของ Lifeguard Speakerman ที่สามารถล้าง stun ได้นะครับผมเพราะว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้ระบุมาภายในเว็บไซต์นะครับคือเราจะต้องไปหาคำตอบกันเอาเองนะครับผมแต่ความเท่เนี่ยชอบมากมีเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไม status เขาน้อยนะครับผมเพราะว่าความสามารถ passive ติดตัวเขาค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก่อนจากกันไปทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปและที่สำคัญเลยผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ